เฮ้ยเบื่อจังเลยนะสล็อต นี่เธอรู้ยังว่าวันนี้มีการอัปเดตใหม่แล้วนะ จริงเหรอเสื้อผ้าไง นั้น เราไปเยี่ยมเราไปเยี่ยมมีมังกรดีกว่านะ ไปกัน เฮ้ยรอฉันด้วย เร็วๆหน่อยสล็อต
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ปลดล็อกโหมดใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยมังกรเป็นไงบ้างวะไม่ได้เจอเขามานานละ
นะครับแต่โหมดนี้น่าจะเป็นโหมดสุดท้ายแล้วแหละ
นานทีก็ได้มาเจอ เอ๊ะใครนั่นน่ะ
น่าจะวุ่นวายน่าดู
คุ้นๆแฮะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิปโหมด
เอ๊ะ
นะครับก็พิมพ์คอมเมนต์บอกด้วย
นั่นมัน
ขอลองดูก่อนว่ามีคนติดตามดูไหม
ยังไงลองเข้าไปดูดีกว่า
นะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
เอ้าเธอมาแล้วเหรอสล็อต มาแล้ว
นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า
ช้าจังเลยนะเธอ
บ๊ายบายครับ
อ้าวว่าฉันอีก ดูดูสิ นั่นมันออมสินกับไอ้กันนี่นา นานๆก็ไม่ได้เจอ
หลังจากที่เราได้ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย
ว่าไงออมสินไฮนภัส เป็นไงบ้าง
มีชีวิตรอด
<coughs> เจ็บคอตอนนี้
จากรุ่นน้องคลั่งรัก
ไงกันไฮนภัสเป็นไงบ้าง
ตายจากน้องชุดบันนี่สุดโหด
สบายดีแล้วเธอก็สบายดีเหมือนกันอะ เอากะเอามังกรเป็นไงบ้าง
ที่เรา
สบายดีมากๆเลยอะ
ชอบ และน้องไซโกะ
แล้วเธอ
ในร่างซอมบี้
ก็สบายดีเหมือนกัน
ในที่สุด ผมก็สามารถจบเรื่องทุกอย่างได้และตุ๊กตาตัวนี้คือกุญแจสำคัญ
นี่ เธออะไรว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย รู้เหรอ
ของเรื่องราว
หันมาทางนี้หน่อยสิ ได
นี่ครับทุกคนผมเกลนะครับ
้ กันก็ด้วย
เกมนี้มีชื่อว่าไซโกะลบกาลบเออ
โอเค เหมือนเราติดค้างๆหน่อยๆเนาะ นี่ทรงผมใหม่เหรอใช่ทรงผมใหม่
ลบที่นะครับ part ผีเล่า
สวยไหมสวยมากเลยอะ
ใครที่ยังไม่ได้ดู part แรก
นี่เธอรู้ยังว่า
แนะนำให้ไปดูก่อนนะ
ซากุระน่ะ
เข้าใจเรื่องราวของคลิปนี้ได้
ฮะ
ว่าแต่ว่าผมรู้แล้วนะว่ามันยังไม่จบ
มีการ หา
กด sub
มีการอะไร
จะถึง
อัปเดตครั้งใหม่
แล้วนะ
ว้าว
ผมแจก sub เมื่อไหร่จะลงคลิปทุกอาทิตย์เลยพูดจริงเลยเฮ้ย
สุดยอดอัปเดตครั้งใหม่นั้นเหรอไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
โอเคครับ และผมกลับมาในป่าแห่งนี้อีกครั้งแล้ว
นั้น เราอยากเห็นจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ไหนเหรอ
นะ รอติดตามพร้อมกับมือน้องไซโกะด้วย
อืม
ไม่จบไม่สิ้นนะกับป่าเนี่ย
นั้น
นานนะนะ
เธอตามฉันมาสิ
ว่าไงจ้าที่รักจะรีบไปไหนหรอ
ไปไหนอ่ะ มังกรด้วย แล้วฉันจะต้องไปไหนอีกอ่ะ
กันอีกแหละ
ตามตามมาตามมาตามมา
บ้านหรอ
แล้วสล็อตเธอช้าที่สุดเนี่ย
อ่า
ในหมู่พวกเราแล้วนะ
ขนาดนี้
เราตามอยู่เย้สักพักเราก็มาถึง เฮ้ยสล็อตนี่สล็อตน่ะ
ไปทางไหนนะ
นี่เถียวว่าไม่ดีเดี๋ยวเราไปหาที่กว้างๆดีกว่านะ
แป๊บหนึ่ง
ตามมานี่ตามมานี่ เราจะไปไหนเหรอ โอ้โหสล็อตนี่นายอยู่บนหลังคารถเลยเหรอ แน่นอนไม่มีที่ว่าง เราจะไปที่โรงเรียนน่ะ เราวันนี้เราไม่ได้ไปเรียนนะ
อืม
รู้ เดี๋ยวเราไปเรียนแป๊บเดียวเองอะ รถนี่นะ
นี้ผมคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ
นี่เธอชนรถภาษาอะไรของเธอเนี่ย
เสียง
ขอโทษค่ะ
ได้เวลาแล้วที่นายจะต้องถูก
นี่ไหนเธอมีใบขับขี่ไหม
ต่อไป
ไม่ได้มีไม่ได้ซ้อมมา อ๋อ
ไฟ
แต่เราก็ขับขับรถเก่งนะเรารู้ระวังปลอดภัยดี
ดำทั้งหมด นะครับเราก็จะเป็นฆ่า
เรารีบไปเถอะเดี๋ยวมันเสียเวลากันอีก การอัปเดตครั้งใหม่ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างหรอ
เมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะถึงรู้ก็เพิ่งจะได้เท่านี้เองอ่ะ
ไหม เริ่มเกมมาไม่เท่าไรเลือดห้าสิบ บ้าปะเนี่ย
เอะรออีกตั้งหลายชั่วโมงอ่ะจะกว่าจะถึงเนาะ
ไม่ใช่แล้วเนี่ย ตัวอะไร อ่า
หลายชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย
ฟ้าแน่เลย
อีกนิดหนึ่งก็ถึงแล้วโรงเรียนเราอ่ะ
เป็นสีฟ้าฟ้า อันนี้แหละ
เดี๋ยวสักพักก็กำลังจะใกล้ถึงฮะเลยเกือบเลยโรงเรียนแล้ว
สีดำ
ไปจอดดีกว่า
เปลวเพลิงสีน้ำเงินเท่านั้น
จอดตรงบริเวณนั้นดีกว่านะ
แล้ว เปลวสีน้ำเงินเปลวเพลิงสีน้ำเงิน
เธอรู้วิธีจอดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เปลวก็อยู่ตรงนี้ทุกคนทุกคน
ปกติใครขับรถก็เป็นนิมังกรใช่ไหมใช่ปกติฉันเป็นคนขับรถอ่ะ
ตรงที่เราต้องมา ครับ เนี่ยตรงเนี้ย
เออ
ปกติเราเข้ามาเจอไซโตะใช่ไหมไซโตะนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งสลบอยู่นะแต่ว่า
แสดงว่าก็เรื่องปัญหาแล้วล่ะ ฉัน ขับรถไม่ตรงบักข้องอ่ะชอบ
ในเกมผลิต เขาหายไป
ชอบอยู่ใกล้ๆแนวๆเส้นๆอ่ะ
จำได้ว่าที่เราเดินเข้ามา
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะต้องเอาใหม่อีกทีหน่อย
เนี่ยเจอไซโตะครับเขามากันแถว
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ซ้อมใหม่ เราต้องฝึกแล้ว ยา
เฮ้ย
รถระเบี้ยวแปลกๆนะเนี่ย
ขวานป้องกันตัว
เอาเท่านี้แล้วกัน เราไม่ค่อยรู้เรื่องการจอดเท่าไหร่
โดนแน่บอกเลย
ตามมาตามมา
มาแล้ว
ตามมานะพวกเธอ โอเค โอเค
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ่อบริเวณนี้แหละกว้างสุด นี่
ว่าย
ไม่ต้องชนกันนะ สล็อตก็ช้าจังเลยเนี่ย
เขาไปไหนอ่ะ
นี่มังกรอยู่ตรงนี้นะ โอเค
เฮ้ยหลบทันนะ
ส่วน
หลบทัน
ออมสินที่อยู่ตรงนี้
สามารถวิ่ง
ได้สิ
ถ้าเกิดว่าเรารักษา
ส่วนกันมานี่
เราเออ
โอเค
ถ้าเกิดว่าเรารักษา stamina เราให้ดี
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนหน้าห่มของเธอใหม่หมดเลยนะ
นะอย่าให้มันเหนื่อยก็พอ
แน่ใจโอ้ชุดนี้มาอัปเดตใหม่เลยนะเนี่ย
กายบ้างนี้
โอ้เสื้อผ้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะว้าว
เสียงอะไร
โคตรอย่างชอบเลยอะ แล้วก็ทรงผมนี่ว่ามีทรงผมอัปเดตใหม่ใช่ไหม ใช่แล้ว โอเค เราขอดูชุดก่อนนะ
กันได้ด้วย
การที่คิดว่ามันสวยไหม
ผมเพิ่งรู้ว่ากันได้
ก็สวยอยู่นะ แต่ไม่ได้บางอันหรอกนะ กระโปรงเหมาะกับเธอมากเลยกระโปรงยาวๆเนี่ย
ได้ทำไม
เฮ้ยจะไม่ใช่เจ้าหญิงนะเว้ย ทรงผมที่นายบอกว่ามาใหม่เหรอ
มาดิ
น่าจะมาเท่านี้เนาะ